ท้องฟ้าสีคราม ผืนป่าสีเขียว และผลไม้ที่มีปากกับลูกตา เอาตามตรงนะ ตัวอื่นมันก็พอดูได้อยู่หรอก แต่ผมรู้สึกกลัวๆองุ่นยังไงชอบกล <laughs> โอเคこんにちは皆さん私はソラ AnimeCastGaming วันนี้ก็มาอยู่กับเกม
Fruit Tower Defense.
ก็ตามนั้นแหละนะ เกมนี้เป็นเกมแนวอินดี้ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยทีมพัฒนาเกมสุดจะอินดี้ที่เพิ่งจะเข้ามาในวงการสร้างเกมนี้ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลองซื้อเกมนี้มาเล่นดู ผมได้แปะลิงก์ Steam ของเกมนี้ไว้แล้วนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ต้องเล่นผ่าน Steam นะหรือก็คือเป็นเกมคอมนั่นแหละสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นดูก็ต้องซื้อเอานะครับ ราคาจัดว่าถูกอยู่ถ้าเทียบกับจำนวนด่านที่ต้องเล่นภายในเกมและความยากของมันนะผมว่ามันน่าจะออกยากอยู่นิดๆซึ่งตัวเกมนั้นจะออกเป็นเกมแนวสร้างป้อมวางแผนการรบพยายามปกป้องไม่ให้เหล่าศัตรูนั้นผ่านไปยังอาณาเขตสุดท้ายของเราให้จงได้ ถ้าว่ามันบุกฝ่าเข้าไปจนถึงอาณาเขตสุดท้าย เราก็จะต้องเสียเลือดจนกระทั่ง game over ไป ซึ่งศัตรูของเรานั้นเหมือนจะเป็นผลไม้ต่างๆ อย่างที่บอกเขาเป็นค่ายเกมอินดี้ เขาอยากจะสร้างอะไรมาเป็นศัตรูเขาก็ทำได้หมดเลยแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นดูกันเลยแล้วกันนะ จะได้เห็นภาพ ตัวเกมก็จะมีอยู่หลายด่านมากเลยนะ อันนี้ก็คือ map แรกมันมีถึง15 ด่าน รู้สึกว่ามันมีมากกว่านี้นะ แต่ผมไม่รู้จะกดไปดูยังไง อันนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ อันนี้มันซื้อของ เอาเป็นว่าเราไปดูก่อนแล้วกันนะว่าระบบการเล่นเป็นยังไง มี easy normal แล้วก็ hard ผมเอา normal แล้วกันนะ จริงๆมันไม่ได้อ่าน normal หรอก แต่ว่ามันอยู่ระหว่างตรงกลางแล้วปกติแล้วทุกเกมระหว่างตรงกลางก็คือ normal โอเค ตัวเกมมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ซึ่งเราจะต้องเลือกเอาแมลงที่เราคิดจะไปสู้กับพวกผลไม้ที่เดินผ่านมาเนี่ย มาวางไว้ตรงจุดที่คิดว่าผลไม้มันน่าจะผ่านบ่อยสุด ว่าแต่เริ่มสตาร์ท อ๋อ ต้องกดตรงนี้เพื่อให้มันเริ่มสตาร์ทนะ กดหยุดได้ด้วยเหรอ โอเค กดหยุดพักได้ด้วย <laughs> อินดี้สมชื่อจริงๆนั่นแหละนะ คาดการว่ามดตัวนี้น่าจะเป็นมดสายพันธุ์หายาก ที่สามารถยิงกระสุนออกจากปากของมันได้ ผมไม่เคยเห็นมดที่ไหนมันกำจัดผลไม้ด้วยการยิงกระสุนมาก่อน เอาตามตรงนะผมไม่เคยเห็นผลไม้เดินได้ด้วยซ้ำ <laughs> ถ้าจะซื้อแมงมุมนี่ต้นราคา25เหรอ ไม่ใช่เด็ก250 ผมขาดอยู่ประมาณ40เอาเป็นว่าเล่นต่อเลยแล้วกัน หวังว่าเจ้ามดมันจะพอสู้ไหวนะ เพราะผมอยากจะรู้ ผมอยากจะดูเหมือนกันว่าแมงมุมมันทำอะไรได้ เร่งความเร็วหน่อยแล้วกัน โอเค ได้สมปรารถนาจริงด้วย อ๋อ เดี๋ยวนะ ผมลองมองภาพดีๆแล้วเหมือนภาพทางด้านขวาตอนเรากดเลือกซื้อสัตว์เนี่ย มันจะมี <coughs> เหมือนรูปน้ำรูปผักอะไรนี่ด้วย รูปน้ำนี่ก็คือวางไว้ตรงจุดที่เป็นน้ำแน่เลย ผมว่านะ เพราะว่าไอ้ monster ที่มัน เพราะว่าสัตว์ที่อยู่ตรงรูปน้ำเนี่ย มันจะมี กบ มีกิ้งก่า มีเต่า ซึ่งมันเป็นสัตว์น้ำพอดี ใช่ไหม เอ๊ะ แต่มันก็วางบนบกได้นี่หว่า เอ๊ะ แล้วมันคืออะไรวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ขอเช็คดูแป๊บนึงราคา25ด้วยนะ ราคา25ก็อยากจะลองแมงมุมนะ แต่ พอเห็นอย่างนี้แล้วก็สงสัยอันนี้เหมือนกัน มา ให้มันช่วยมดสู้หน่อยละกันเจ้ากบ <coughs> จัดการเลย กินเร็วมาก มันใช่กบจริงเนี่ย <laughs> มันใช่กบจริงเหรอ เฮ้ย กินโคตรเร็ว โอเค ถ้าอย่างนั้นต่อด้วยแมงมุมเนี่ย โอ้ แมงมุมกินระยะกว้างมากเลย เอาวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ โอเค ลุย <laughs> ดูมันกินผลไม้ดิ <laughs> อินดี้สมชื่อจริง โอเค ตอนนี้ผมซื้อกิ้งก่าได้แล้ว <laughs> กิ้งก่าทำอะไรได้เนี่ย มันจะมีหลงมาจนถึงตรงนี้ไหม ผมลองยัดตรงนี้ดูแล้วกัน โอเค ผมลองมาวางใกล้ๆแมงมุมดู จะดูว่าความกว้างในการวางมันประมาณไหนก็ <coughs> ถ้าหากว่าไม่ชนระยะหมุนตัวของแมงมุมมันก็โอเคละมั้งนะ ถ้างั้นก็ต้องเอาชิดๆขอบหน่อย โอเค ดูซิกิ้งก่าทำอะไรได้ นานี่ เมื่อกี้นี้ <coughs> เดี๋ยวนะ กิ้งก่ายิงเลเซอร์ what <laughs> นี่กิ้งก่าหรืออะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะมันยิงเลเซอร์ได้ด้วย ไอ้ <laughs> นี่จะเป็นกิ้งก่าอยู่ไหมเนี่ย อ๋อ มันคือซาลาแมนเดอร์ใช่ไหมผมน่าจะเข้าใจ concept ละซาลาแมนเดอร์ในตำนานของประเทศไหนสักประเทศนี่แหละเขาเชื่อกันว่ากิ้งก่าซาลาแมนเดอร์สามารถพ่นไฟได้ ตามนั้นแหละนะ ผมไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้ แมงป่องราคาแพงสุดลองเอามาใช้ดูแล้วกัน แต่ระยะมันประชิดมากเลยฮะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะ มีเงินเหลืออยู่นิดหน่อยซื้อมดเพิ่ม เอาสักประมาณ มดระยะมันประชิดมากเลย ผมต้องเอาไว้ตรงจุดที่มันแบบพอเหมาะพอเจาะหน่อย ประมาณนี้น่าจะโอเคมั้ง โอเค เริ่ม จะมีเหลือไปให้แต่ก็ <laughs> เดี๋ยวนะมันชิดกันไปหรือเปล่าเนี่ยไอแอปเปิลนั่นน่ะเฮ้ย <coughs> เมื่อกี้ผมกดหยุดไม่ทัน เมื่อกี้มันป่อนพ่นไฟเหรอ เอ้ยมันป่อนพ่นไฟได้มันคืออะไรฟะน่ะ <laughs> มันยังใช่แมงป่องอยู่เหรอถ้ามันพ่นไฟได้เนี่ยเดี๋ยวนะต้องซื้อเพิ่มแล้วผมต้องซื้ออะไรสักอย่างเพิ่มผมว่าแมงมุมมันเก่งอยู่นะแต่มัน กำจัดสัตว์ไม่ทัน เอ้ยมันกำจัดพวกผลไม้ไม่ทันผมต้องเอาอะไรเพิ่มเติมละเดี๋ยวนะไอเต่านี่คือยังไงเนี่ยผมเผลอวางไปแล้วด้วยชิบไปแล้ว ต้องลองดูละ <laughs> โอ้ยแมงมุมมันกินได้กี่อันเนี่ย เต่าเดี๋ยวนะมันเต่ายิงไข่ เต่ายิงไข่ใส่ผลไม้ เต่ายิงไข่ใส่ส้มนะนี่ <laughs> โอ้ยอย่างน้อยครั้งนี้ผมก็ไม่เสียเลือดแล้วกัน เฮ้ย อินดี้แบบ <laughs> อินดี้แบบจริงๆจังๆอ่ะผมพูดไม่ออกเลยเจอเต่ายิงได้เจอเต่ายิงไข่ได้ มาผมว่าผมน่าจะเก็บตังค์พอซื้อผึ้งแล้วต้องอดทนนิดนึง โอเคนึกว่าจะไม่รอดแล้วฮะมาซื้อผึ้งระยะโอ๊ยแค่นี้เองเหรอ เอามาอยู่ช่วยกบหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้นะ โอเค เอ๊ะทำไมผึ้งมันดูเป็นเหมือนยานจอด น่าสงสัยฮะน่าสงสัยเดี๋ยวผมขอเอาตัวช่วยมาเสริมตรง <laughs> วางผิดไปแล้วช่างหัวมันเดี๋ยวขออย่าเพิ่งกดเร่งความเร็วเนี่ยผมจะเช็คดูหน่อยว่าผึ้งมันทำอะไรได้ อะไรอ่ะ มีกล้วยเลยนะกล้วยวิ่งเร็วมากกล้วยวิ่งเร็วมากโอ้กล้วยวิ่งเร็วเกินไปแล้วนี่มันอะไรเนี่ย The Flash เหรอนี่กล้วย The Flash ใช่ไหม The Flash ต้องกินกล้วยนี่ก่อนออกสู้แน่เลยแล้วผึ้งมันทำอะไรเนี่ยผมไม่เห็นผึ้งทำอะไรเลย ผึ้งทำอะไรเนี่ยผึ้งโอ้ไม่ได้ละตอนนี้ผมอันตรายแล้วผมต้องซื้ออะไรมาเพิ่มเติมอีกหน่อยละไม่งั้นผมแย่แน่เลย เลือดผมเหลือแค่6แล้วโอ้มันเจ็บปวดเหลือเกิน ผมจะตายอยู่แล้ว <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้ผึ้งนี่ช่วยอะไรบ้างเนี่ยก้อนบอกผึ้งหน่อยสิช่วยอะไรสักอย่าง ผมมั่นใจเลยว่าถ้าหากว่ากรมาดูคลิปนี้ของผม ผมน่าจะมีคอมเมนต์เด็ดๆอยู่ใต้คลิปนี้แน่นอน เฮ้ยจะไหวไหมเนี่ยตายตัวตาย ว่าแล้ว นี่ยังด่านแรกอยู่เลยนะเกมนี้ยากกว่าที่คิดนะเนี่ยแต่ว่าเป็นเกมอินดี้นะ <laughs> ก็พูดอะไรได้ไม่ค่อยมากแต่มันก็เป็นเกมอินดี้ที่แบบยากพอตัวเลยขอลองโหมด easy ดูหน่อยนะกันอยากจะรู้ว่ามันจะ easy อย่างที่เขาว่าไปไหมหน้ายิ้มยิ้มบางทีก็เชื่อถือไม่ได้เหมือนกันนะโอเค เริ่มแรกก็เอามดไว้อยู่ตรงนี้แล้วกันนะ ท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านเห็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนี้หรือยัง ใช่แล้ว มันคือแตงโมครับ ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดของเราได้กำเนิดขึ้นมาแล้ว ดูซิว่าอนาคตของเหล่าแมลงของผม จะเอาชนะแตงโมนี้ได้หรือไม่ สงสัยต้องเอารถมาเหยียบ ในที่สุดกองทัพแมลงของเราก็เป็นฝ่ายช่วงชิงชัยชนะกลับคืนมาได้แล้ว ตั้ง30ด่านเลยนะ กว่าจะได้มาด่าน2จริงๆเนี่ย โอ้ย30คูณ15ได้เท่าไหร่ นับดูสิครับ โอ้โห เป็นเกมอินดี้ที่ผมบอกเลยว่าเล่นได้แบบไม่รู้ว่าจะเรียกว่าติดนานๆ หรือว่าอยากจะชนะผลไม้โง่ๆเพื่อไปต่อดี <laughs> คือมันมีความอยากเล่นอยู่2อย่างก็คืออยากจะเล่นชิวๆยังไงก็ได้กับ อยากจะชนะไอ้ผลไม้ติงตองคนนั้นให้ได้ <laughs> โอเค ถึงแม้ผมจะยังเล่นไม่ครบทุกด่านนะ แต่ก็ผมขอหยุดไว้แต่เพียงเท่านี้หน่อยละกันนะ เพราะผมว่าผมก็น่าจะเล่นมาเยอะพอสมควรแล้วสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองซื้อเกมนี้มาเล่นด้วยตัวเองนะครับ ผมแปะลิงก์สำหรับเล่นเกมนี้ไว้ด้านล่างแล้ว อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวผลไม้จะขึ้นสมองเอา <laughs> โอเคครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ありがとうございますさよなら皆さんขอให้เหล่าแมลงนั้นเอาชนะผลไม้แบบตุ้ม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 